หยุด ทำไมเราต้องหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ มุมิน อาเดะ จะบอกให้ การฆ่าคนเพียงเพราะความเชื่อหรือเชื้อชาติ ไม่ใช่เรื่องศาสนา ไม่ใช่ความถูกต้อง แต่มันคือความอยุติธรรมที่ทำลายชีวิตและจิตใจของคนที่ไม่มีทางสู้ เหมือนกับที่อัลกุรอานสอนว่า ผู้ที่ฆ่าคนโดยไม่ใช่เพื่อความยุติธรรม เหมือนฆ่ามนุษย์ทั้งโลก ถ้าเรายอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แปลว่าเราเงียบต่อความอยุติธรรม และอนุญาตให้ความชั่วช้าครองโลก มุมินต้องยืนหยัดเพื่อช่วยชีวิตและศักดิ์ศรีของทุกคน ไม่ใช่แค่ชาวปาเลสไตน์ แต่เพื่อมนุษยชาติทั้งหมด อย่าลืมว่าการหยุดความรุนแรงคือการเลือกทางสันติและเมตตาต่อกัน นี่แหละคำสอนแท้จริงของอิสลามที่เราต้องรักษาไว้กับใจอย่าปล่อยให้ความมืดครอบงำโลกนี้นะ มุมิน